มีขอลางานหนึ่งวันค่ะ
ขอลางานหนึ่งวัน
ค่ะ คือพรุ่งนี้มีมีธุระต้องไปจัดการ แต่ว่ามียินดีมาทำงานชดเชยวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าจะให้ทำงานล่วงเวลาแบบไม่รับเงินก็ได้นะคะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่ทดลองงานก็มีสิทธิ์ลาได้ งั้นมีก็ใช้สิทธิ์ลาไปเลยละกัน
ขอบคุณค่ะพี่ฝน
เออ นี่ บอร์ดที่จัดเมื่อวันก่อนอ่ะ มีแต่คนชมนะ เขาบอกว่าจัดบอร์ดสวย มีความคิดสร้างสรรค์ดี อ่านเพลินแล้วก็ได้ความรู้ด้วย ปกติอ่ะคนเขาไม่ค่อยดูกันนะ แต่ครั้งนี้ทำให้คนอ่านทุกอย่างได้ประโยชน์มากเลยแหละ
โอ้ยดีใจมากเลยค่ะ มีจัดอยู่ทั้งวันเลย พอรู้ว่ามีคนได้ประโยชน์แบบเนี้ยหายเหนื่อยเลยค่ะ
ตั้งแต่พี่เป็นหัวหน้ามา พี่ยังไม่เคยเจอลูกน้องคนไหนที่ทำงานแล้วมีความสุขเท่ามีมาก่อนเลย ทุ่มเทกับงานแบบนี้อยู่กับพี่ไปนานๆนะ